ท่านไหนนะครับที่อยากได้กล้องวงจรปิดแต่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ หรืออยากได้อินเทอร์เน็ตบ้านแต่คู่สายสัญญาณมาไม่ถึงนะครับ วันนี้ผมมีเซตนี้มานำเสนอนะครับ บอกได้เลยว่าจิ๋วแต่แจ๋วแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง Facebook ทางโซเชียลต่างๆนะครับ ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง PK House Studio นะครับ กับผม Mr. PK ในรายการ Mr. PK Review นะครับ ทุกวันศุกร์นะครับ เวลา 18:30 น.นะครับ ผมก็จะมีสินค้าดีๆนะครับมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้า ICT หรือว่าสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็จะมาฝากทุกท่านทุกๆวันศุกร์เลยนะครับ ครับแน่นอนครับวันศุกร์นี้นะครับ ผมก็จะมีสินค้านะครับ มารีวิวท่านผู้ชมอยู่เหมือนเช่นเคยนะครับ จะเป็นสินค้าอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ ไปเลยครับ let's go สวัสดีครับ ผม Mr. PK นะครับ กับรายการ Mr. PK Review นะครับ ครับสำหรับ EP นี้นะครับ รายการ Mr. PK Review ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ขอนำเสนอเซตกล้องวงจรปิดออนไลน์นะครับ ทุกอย่างครบจบในเซตเดียว มีทั้งกล้องวงจรปิดและก็อินเทอร์เน็ตบ้านในตัวนะครับ อินเทอร์เน็ตบ้านในตัวหมายถึงอะไรนะครับ อินเทอร์เน็ตบ้านในตัวนะครับสำหรับท่านไหนที่อยู่ในจุดที่คู่สัญญาณไปไม่ถึงนะครับ อยู่ตามไร่ตามนาตามสวนตามป่านะครับ หรือว่าจะเป็นบ้านแบบนี้แต่ว่ายังไม่มีอินเทอร์เน็ตบ้าน หรือว่าคู่สายอินเทอร์เน็ตบ้านนั่นเองนะครับ ก็สามารถนำเซตนี้นะครับไปใช้ได้เลยนะครับ ครับ ในเซตนี้ประกอบด้วยนะครับเราเตอร์1ตัวนะครับเราเตอร์ตัวนี้นะครับมีความเร็วอยู่ที่ 300/300 เมกะบิต per sec นะครับ หรือว่ารับความเร็วได้สูงสุด 300/300 เมกะบิต per sec นั่นเองนะครับ สามารถรองรับนะครับ user ได้ 32 user นะครับ แล้วก็ในเซตนี้ที่ผมจะเอาไปติดตั้งให้ลูกค้าในวันนี้นะครับ ผมก็เอามารีวิวให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ ในความเร็วนะครับ จุดที่เราจะนำไปติดตั้งนะครับ มีความเร็วนะครับอยู่ที่ 10-30 เมกะบิต per sec แล้วแต่พื้นที่ที่เรานำไปติดตั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านสวนไร่นาป่านะครับ ก็ต้องดูว่าสัญญาณของคลื่นโทรศัพท์นะครับ แรงขนาดไหนนะครับ ตัวนี้ในส่วนของเราเตอร์นะครับก็จะมีซิมการ์ดไปด้วยนะครับซิมก็คือพร้อมอินเทอร์เน็ตใช้ในตัวเลยนะครับ รองรับอินเทอร์เน็ตได้ 32 user นะครับ ต่อมาในส่วนของกล้องวงจรปิด กล้องวงจรปิดเนี่ยจะเป็นรูปแบบของเซตพร้อมใช้นะครับ เซตพร้อมใช้คืออะไร เซตพร้อมใช้นะครับ ก็คือเป็นเซตที่มาทุกอย่างครบจบในเซตเดียวไม่ต้องไปหาซื้ออะไรเพิ่มนะครับ มีเพราะว่าผมทำไว้ให้หมดแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปเสียบไว้กับไฟบ้านนะครับ ในเซตก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คือแบบ มันพร้อมใช้งานเลยนะครับเป็นแบบนี้นะครับส่วนสายไฟนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าใช้เยอะนะครับผมแถมไปที่ 3-5 เมตรนะครับหรือว่าถ้าเยอะกว่านั้นก็สามารถคุยกันได้นะครับว่าอยากจะได้กี่เมตรนะครับต้องใช้การกี่เมตร อันนี้ผมจะทำเป็นเซตแบบนี้ไว้ให้นะครับพร้อมกับเข้าหัวปลั๊กนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้า ได้ไปลูกค้าไม่อยากเข้าหัวปลั๊กก็ตัดหัวปลั๊กออกแล้วก็จ้ำกับไฟบ้านได้เลยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเซตนะครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวจนไปถึง32ตัวนะครับแล้วแต่ว่าลูกค้าอยากจะได้กี่ตัวนะครับแต่ว่า ตอนที่เราติดตั้งนะครับต้องอยู่ห่างจากตัวเราเตอร์ไม่เกิน100เมตรนะครับก็ไม่เกิน100เมตรนะครับ80บวกลบนะครับประมาณนี้ กล้องตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับกล้องตัวนี้นะครับมีความละเอียดอยู่ที่ 1080p หรือ2ล้านพิกเซลนะครับหมุนได้355องศานะครับนี่หมุนแบบนี้เลย นี่355องศาแล้วอีก5องศาล่ะ5องศามันเป็นตัวคั่นระหว่างตัวฐานหมุนนะครับถ้าเราหมุนไปนะครับมันอาจจะทำให้เกลียวมันหลุดแล้วก็มันจะไปหลุดข้างในนะครับมันก็จะทำให้กล้องนั้นเสียหายนะครับ หมุนได้355องศาก้มเงยได้90องศามีอินฟราเรดในตัวนะครับไม่ต้องห่วงในเรื่องของดูกลางคืนนะครับเพราะว่ารุ่นนี้สามารถมีอินฟราเรดในตัวสามารถดูกลางคืนได้เป็นรูปภาพขาวดำนะครับก็ชมชัดเลยทีเดียวนะครับส่วนในเรื่องของความคมชัดเดี๋ยวทุกท่านก็เข้าไปดูใน EP ต่อไปแล้วกันนะครับ มีอินฟราเรดในตัวนะครับแล้วก็มีสัญญาณการตรวจจับหรือว่าการตรวจจับผ่านมือถือนะครับ คือพูดง่ายๆว่าในเรื่องของการตรวจจับเนี่ยเราต้องตั้งค่าหลังบ้านนะครับเพื่อจะให้หลังบ้านเนี่ยนะครับสามารถตรวจจับแล้วก็ส่งสัญญาณผ่านมือถือมาให้เรานะครับว่ามีคนผ่านเซ็นเซอร์ที่เราตรวจจับไว้นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันในเรื่องของ การส่งเสียงแบบไซเรนนะครับเปิดการตรวจจับแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีการเตือนว่าท่านกำลังเข้าสู่บริเวณที่มีกล้องวงจรปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวฟังก์ชันใหม่นะครับอ๋อผมลืมบอกไปนะครับกล้องตัวนี้นะครับเป็นกล้องนะครับที่ มาใหม่ล่าสุดในปี 2023 นะครับเมื่อเดือนตุลาคม 2566 ที่ผ่านมานั่นเองนะครับก็คือเป็นกล้องที่อัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่นะครับอัปเดตตัว body ใหม่นะครับให้ใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนะครับแล้วก็เสียงคมชัดนะครับภาพคมชัดนะครับบอกเลยว่าตัวนี้คุ้มสุดๆแล้วนะครับ และนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังมี Memory Card นะครับแถมไป32 กิกนะครับสามารถเลือกได้ว่าคุณจะดูย้อนหลังได้ 7-14 วัน ความจุนะครับก็ขึ้นอยู่กับความละเอียดที่เราเลือกนะครับก็คือถ้าเกิดเราดู ย้อนหลัง 1080p หรือ 2 ล้านพิกเซลนะครับก็จะได้ความละเอียดอยู่ที่ 7 วัน นะครับแต่ถ้าเราเลือก 960p หรือ 1 ล้านพิกเซลนะครับก็จะดูได้ทั้งหมด 14 วันนั่นเองนะครับ แล้วก็ เซตนี้นะครับทั้ง 4 ตัวเนี่ยนะครับพร้อมกับเราเตอร์เนี่ยผมแถมตัวนี้ไปอีก 30 เมตรนะครับ ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าจะนำไปใช้ แต่ว่าถ้าลูกค้านะครับบอกว่าสั่งแค่ 1 ตัวนะครับพร้อมกับเราเตอร์นะครับในเป็นเซต3498เนี่ยนะครับ ลูกค้าก็บอกได้เลยว่าลูกค้าจะต้องใช้ สายไฟกี่เมตรนะครับ บางคนถามว่าเอ้าแล้วกล้องมันจะใช้งานยังไงกล้องใช้งานแบบนี้อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ก็คือ ในตัวเซตเนี่ยผมทำการเชื่อมต่อระบบอะไรให้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับ สายไฟผมแถมไป 3-5 เมตรนะครับ ความยาวก็คือทุกท่านก็สามารถที่จะเอาไปเสียบกับปลั๊กไฟบ้าน แล้วก็ตั้งใช้แบบนี้ได้เลย หรือในกรณีที่ได้ไปลูกค้าก็แค่ถอดฝาออก แล้วก็ยึดแค่นั้นเองนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ส่วนระบบแอปพลิเคชันนะครับ ผมทำการตั้งค่าอะไรให้ทุกท่านหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าก็แค่มีหน้าที่แค่เสียบปลั๊ก แล้วก็เปิดเข้าแอปนะครับใส่ username password ที่ผมตั้งไว้ในตัวนี้นะครับ ลูกค้าก็สามารถเข้าดูได้เลยนะครับ ส่วนลูกค้าได้สินค้าไปเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าจะไปตั้งรหัสผ่านใหม่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับรายการ Mr. PK Review ประจำสัปดาห์นี้ก็ขอพาทุกท่านมาดูเซตออนไลน์แบบคร่าวๆนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะได้สินค้าตัวนี้นำไปใช้ก็สามารถทัก inbox สอบถามข้อมูลนะครับแล้วแอดมินนะครับจะตอบกลับทันที หรือ ผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอให้นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะได้ช่องทางการติดต่อ หรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมสามารถทักเข้ามาได้ หรือว่าพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม Mr. PK นะครับกับรายการ Mr. PK Review นะครับประจำสัปดาห์นี้ก็ขอพาทุกท่านมาดูเซตออนไลน์พร้อมใช้ ทุกอย่างครบจบในเซตเดียวนะครับ ก็ขอพาทุกท่านมาดูไว้เพียงเท่านี้ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสินค้าที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ดีอีกชิ้นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ก็หวังเป็นยิ่งว่าจะเป็น ประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ครับสำหรับท่านไหนนะครับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งนะครับด้านล่างนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำทุกๆวันศุกร์เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมมิสเตอร์พีเคนะครับกับรายการ Mr. PK Review นะครับประจำวันศุกร์นี้นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันศุกร์หน้า ศุกร์หน้านั้นจะเป็นสินค้าอะไรนะครับ ผมจะมีสิ่งไหนดีๆมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูอีกนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นคอยติดตามรับชมรับฟังสำหรับวันศุกร์นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบ ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรชมจาก PK House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ
Okay. Yeah.